สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดาด้าพาเพลิน ว่าด้วยเรื่องของผมวันนี้จะเป็นอะไรไปดูกัน ว่าอยากให้วิตามินผมอยากอบไอน้ำอะ แต่ไม่อยากไปข้างนอก ปิ้งคิดออกแล้วไปดูกัน นี่คือหมวกอบไอน้ำไม่ใช่หมวกมายากลแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง หยิบออกมาไม่ใช่กระต่ายแน่นอนค่ะเป็นสายไฟค่ะ นี่ค่ะสั่งซื้อได้ใน Shopee ได้เลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกที่จะนำเอาไปประกอบเข้ากับตัวหมวกสีชมพูนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการประกอบกันอีกทีนะคะแต่ลอง test กันดูก่อนใส่ได้ค่ะหัวใหญ่แค่ไหนก็ใส่ได้ โอเคต่อไป คือเราต้องไปสระผมใช้ทรีทเมนต์อะไรก็ได้ที่มีอยู่ที่บ้านเรานะคะ ก็ไปดูกันว่าจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ไปกัน และนี่ก็คือขั้นตอนที่เราจะนำพลาสติกมาประกอบกับหมวกกันนะคะก็คือ ใส่ซิปเข้าไปรูดเข้าปิดให้เรียบร้อยแล้วก็ดันพลาสติกเข้าก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยค่ะ มาถึงขั้นตอนการอบไอน้ำกันค่ะ การใช้งานก็แสนจะง่ายง่ายง่ายมากเลยเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ไปที่ low นะคะมันจะมี low กับ high เราเปิดที่ low ก่อนค่ะเพราะว่าเปิดที่อุณหภูมิสูงเกินไปมันอาจจะทำให้ผมเราเสียได้นะคะเราจะอบกันที่ ห้าถึงสิบห้า นาทีค่ะจากนั้นก็ทำการถอดเก็บแล้วก็ล้างให้สะอาดก็มาเป่าผมกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หลายคนคงสงสัยว่าทำไมต้องอบเพราะว่าเราไม่อยากทอดเราเลยอบแฮ่ก็เราอบกันคำตอบคือการอบไอน้ำจะช่วยเปิดเกล็ดผมให้ทรีทเมนต์เข้าถึงในเส้นผมได้ดีขึ้นจ้าไม่อยากพลาดทริคดีๆฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะทุกคน